สำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีขึ้นมากนะครับถ้าหากให้เทียบกันระหว่างช่วงต้นปีนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีความพลิกผันในดวงชะตาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่มีโอกาสรับทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับถือว่าเป็นราศีที่รอดและก็รวยขึ้นอย่างชัดเจนนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องส่วนตัวครับใครที่เกิดในราศีนี้นะครับโอกาสในเรื่องของความมั่นคงนะครับในชีวิตครอบครัวนะครับใครที่คบกันอยู่อาจจะมีข่าวดีนะครับได้สละโสดแต่งงานมั่นหมายนะครับหรือว่าใครที่อยากจะขยับขยายครอบครัวนะครับด้วยการมีลูกมีบุตรนะครับทำที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันนะครับและยังรวมไปถึงโชคที่เกิดขึ้นนะครับจากในเรื่องของการทำงานด้วยครับดังนั้นราศีพิจิกที่ดวงดีได้แบบนี้นะครับเพราะว่ามีดวงดาวดีๆคอยหนุนนำอยู่นะครับนั่นคือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดวงดาวที่ให้ผลในเรื่องของการเงินกับคุณเนี่ยมากเป็นพิเศษครับดังนั้นการหมั่นขยันตั้งใจในเรื่องของการทำบุญนะครับการบูชาดาวพฤหัสอยู่เสมอนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยยิ่งส่งเสริมโชคให้กับราศีพิจิกเนี่ยแรงยิ่งขึ้นและก็พบกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอนครับ